สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมกับนุ้ยนะคะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และติดตามอัปเดตหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดนะคะ ฝากทุกคนค่ะกดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ พายุโซนร้อนเซินกาได้ขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วค่ะ และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและเคลื่อนเข้าสู่สปป.ลาว และพร้อมที่จะอ่อนกำลังลงต่อไปนะคะ ส่งผลให้วันนี้ภาคอีสานมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ฝนกระจายตัวทั่วทั้งภาค และมีฝนถึงเช้าวันที่ สิบหก ตุลาคม และหลังจากนั้นนะคะ ลมหนาวระลอกใหม่จะลงมาค่ะ และภาคอีสานก็จะมีฝนเล็กน้อยในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม จากพายุที่ก่อตัวนะคะ ถึง สอง ลูก ที่จะเข้ามาสลายตัวใกล้ชายฝั่งเวียดนามค่ะ ด้วยอิทธิพลของลมหนาว ส่วนภาคใต้ขอให้เฝ้าระวังฝนหนักค่ะ เพราะว่าจะมีหย่อมโลก่อตัวในทะเลอันดามัน และภาคใต้ฝนก็จะชุกนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ พายุโซนร้อนเซินกา เคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองกวางหงายประเทศเวียดนามแล้วค่ะ และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะคะ ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และสำหรับภาคใต้ขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนกลาง เข้าสู่พายุโซนร้อนเซินกานะคะ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้ค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีทั้งฝน มีทั้งลม และอากาศหนาวด้วยค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอ่าวไทย และฝั่งอันดามัน ฝนกระจายตัวร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับภาคอื่นพื้นที่สีขาวแต่ก็มีฝนตกค่ะ ภาคเหนือการกระจายตัวของฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคเหนือตอนเช้านะคะ มีอากาศเย็นขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนกระจายตัวร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัด ราชบุรี กาญจนบุรี สระบุรี ลพบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ค่ะ และที่ภาคตะวันออก ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ตุลาคม มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งค่ะ จะปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลงนะคะ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส มีลมแรงในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ และสำหรับภาคใต้ ขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่อง และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง อันหนึ่ง หย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู บริเวณทะเลฟิลิปปินส์นะคะ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชัน ยี่สิบสาม ดับเบิลยู แล้วค่ะ ทิศทางเคลื่อนตัวนะคะ ผ่านช่องแคบฟิลิปปินส์เข้าสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ และมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นเนสาดต่อไปนะคะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังผลกระทบนะคะ จากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ข้อมูลและเส้นทางยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนอีกครั้งค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย